ช่วงนี้ยังอยู่ในบรรยากาศของการทดสอบเสียงระบบเสียงด้านหน้าเวที อ่าเช็คซาวด์ครูตั้มนครินทร์ฮ้องไป สามสี่เพลงแล้วค่ะพี่น้องคะกีฬาอุ๋งอิงฮ้องไปเพลงหนึ่ง แต่ว่าสาวน้ำยืนบ่ได้ทายนะคะตอนนั้นเพราะว่าเป็นเพลงของน้องแอมชนทิชาคำสัญญาติชานุมานวันที่สิบเอ็ดค่ะ น้องแอมชนทิชารับเชิญนะคะ แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หาเมื่อพี่น้องเข้ากลุ่มปิดเลยค่ะสามร้อยหกสิบบาทแบบเมาเมา คุ้มเป็นคุ้มพี่น้องคะครูต่ำกะมานะคะในบรรยากาศไลฟ์สด
อาจารย์อาจารย์ขอ
พี่น้องเข้ากลุ่มเด้อค่ะเด้อเข้ากลุ่มเลยค่ะ
อาจารย์ ขอขอขอซ้อมซ้อมเพลงใส่รอบหนึ่ง
ทดสอบเสียงด้านหน้าเวทีสองทุ่มกว่าๆพี่น้องค่ะคนจะเต็มสังกะสีละค่ะตอนนี้โพดพ่อบักโม่บักอือนะคะที่ปรางกูศรีสะเกษ
เพลงช้าเมื่อกี้นะ เอาอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับ
เดี๋ยวให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเฮาอันยะอีกเทื่อนึง <laughs> บ่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้องสองทุ่มกว่าๆบ่ทันเปิดวงนะคะตอนนี้สิบ่มีหม่องนั่งหม่องยืนแล้ว โพดแห้ง คนหลายหลายพี่น้องเอ่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพง
จำได้
แรงทุกพื้นที่
บ่นอ
<laughs> แรงทุกพื้นที่ไปไสก็เต็มกะล้นพี่น้องคะมีแต่คนหักแพง เบิ่งเลยค่ะนี่บรรยากาศสองทุ่มกว่าๆบ่ทันเปิดวงนะคะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเฮา สวัสดีค่ะม่วนนำกันค่ะม่วนนำกัน บ๊ายบายม่วนนำกัน <laughs> ทักทายเลยค่ะ สองทุ่มกว่าๆ บ่ได้ยิน ขอโทษได้หลายเด้อบ่ค่อยได้ยินเสียงกบ <laughs> อุ้ยพี่น้องเอ้ย เช็คซาวนะคะแต่สุดยอดมากที่ปรางกูศรีสะเกษ
จำได้บ่นอลืมแล้วบ่ในวันที่ห้า สิเป็นจังใดก็สร้างขอแฟนอย่าห่างลืมผมคนนี้ สิบปีพ้นผ่านยังสร้างผลงานฝากแฟนน้องพี่ตำนานคดี อุดทุมคนนี้ ยังซึ้งดีที่แฟนยังหา อุปสรรคนานาร้อยพันปัญหา ในเส้นทางสิ้นจะขอทนสู้ ด้วยใจทมินหากแฟนบ่สิ้นเป็นที่พึ่งพา ในยามอ่อนล้าขอความเมตตาแค่แฟนยังหักสอดความคิดฮอดกอดใจไว้ครั้งอยากเฝ้าคอยหา จากแฟนอีกคน ตำนาคริน อุดทุนหมอลำคนเดิ มฝากแฟนช่วยเติมแรงเชียร์อย่าได้มองมน อย่าได้จางหายขอแค่แรงใจ จากมหาชนแค่หักหน่อยๆแต่ให้ดนดนเชื่อว่าอีกคนให้สอดฟังฟัง ผมยังบ่ท้อ หากแฟนยังรอและคอยถามไทยบ่ฮู้มื้อหน้าสิเป็นจังใด สิขอรับใช้แฟนไปนานนาน หวังว่าแฟนเจ้า สิบ่ลืมคราวก่อนเคยพอกันออกพรรษาใหม่จ้างไปช่วยงานแค่เพียงต้องการให้ท่าน โทรหา ตำนาครินทร์ อุทุมหมอลำคนเดิมฝากแฟนช่วยเติมแรงเชียร์อย่าได้มองมน อย่าได้ จางหายขอแค่แรงใจ จากมหาชน แค่หักหน่อยๆแต่ให้ดนดนเชื่อว่าอีกคนให้สอดฟังฟัง ผมยังบ่ท้อ แฟนยังรอและคอยถามไทยบ่ฮู้มื้อหน้าสิเป็นจังใด สิขอรับใช้แฟนไปนานนาน หวังว่าแฟนเจ้า สิบ่ลืมคราวก่อนเคยพอกันออกพรรษาใหม่จ้างไปช่วยงานแค่เพียงต้องการให้ท่าน
อีหลาอุ๋งอิงจะแจกเสือพี่น้องอีหลาอุ๋งอิงแจกเสือ อีหลาอุ๋งอิงแจกเสือพี่น้องคะ อีหลาอุ๋งอิงแจกเสือพี่น้องเอ้ยสุดยอดมากอีหลาอุ๋ง โทษโทษค่ะเจ้าโอ้ยพี่น้องสาวตรงนี้ถือเหยียบ โอ้พี่น้องเอ้ยถือเหยียบ โอ้ โอ้โอ้ อีหลาอุ๋งอิงแจกเสือ โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศแจกเสือ พี่น้องเอ้ยจะเป็นคักหลาย อ้าวโอ้งเอียงโอ้งเอียง โอ้ยพี่น้องเอ้ยเหยียบกันเหยียบกัน อ้าว พี่น้องเอ้ยยีลาอุ้งยิงแจกเสือของมีหน่อยจนใจผู้สิแบงพี่น้องก็เลยได้โยนให้เอา โยนให้เอาพี่น้องเอ้ยได้ของมีหน่อยจนใจผู้สิแบงพี่น้องเอ้ย <laughs> เอฟ ซี จากไสก็คะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า จากไสนะคะ
ปางกูค่ะ
ปางกูเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจ้าเดี๋ยววันนี้แจกอีกเดี๋ยววันนี้แจกอีก
ไดไดมอนด์ไดมอนด์แจกวันนี้หนูก็มาไม่ทัน
จ้าจ้า ขอบคุณในไลน์พี่น้องเลยโอ้ยถือข้าเจ้าเหยียบ ถือข้าเจ้าเหยียบไปนะเกือบ มีคนพยุงไว้พี่น้องเอ้ยโอ้ยจะเป็นคักหลายบางคันอีหลาแจกเสือ บรรยากาศเหยียบ สาวน้ำเย็นถือเหยียบพี่น้อง โอ้ยเจ็บขา ถือเพิ่นเหยียบพี่น้องเอ้ยจักสิว่าจังใดของมีหน่อยจนใจผู้สิแบง ได้โยนเอาพี่น้องได้โยนเอา บรรยากาศคือคักด้านหน้าเวทีก่อนเปิดวง บ่ทันได้เปิดวงเด้นี่ พี่น้องขึ้นหลายแท้ เฮ้ยหลายคักหลายแนวพี่น้องคะ ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง <laughs> คักแน่อีหลีค่ะ โอ้ยบรรยากาศอีหลาจะเช็คซาวต่อบ่หรือจังใดนั่นพี่น้องคะเบิ่งเด้อบัดนี้สองทุ่มกว่าๆบ่ทันสามทุ่ม อีหลาอุ๋งอิ๋งจะเช็คซาวต่อ ค่ะ ปาดแน่หนึ่งตึงแล้วพี่น้องคะ ปาด ปาดปาดปาดพี่น้องศรีสะเกษคือคักแท้ เดี๋ยวน้องอุ๋งอิ๋งเช็คซาวค่ะพี่น้องคะเขาฟังต่อเลยนะคะ
และสายลอยคอยอาย ตั้งแต่เช้าจนสายรายเรียงคืน สายน้ำสั่นสะเทือน เหมือนน้ำตาอีน้องไหลล้นอายบ่มา จนน้ำตาน้องแก่แม่ดูทางบ่เห็นไง เบิดอะไรใจท้อท้อยอม เช็ดน้ำตา
ทางนี้แม่นุ่มติ๋มแจกเสือ
แฟน โอ้ยคนงาม
แจกเสือพี่น้องคะแม่นุ่มติ๋มแจกเสือ อย่าโยนมาทางนี้เขาเจ้าเหยียบ แจกเสื้อกันอุตลุดเลยพี่น้องคะ
เพื่อนเราเบาว่ากันให้มาเจอ น้องยังละเมอไม่มีน้องอายไม่เห็นลองลอยแล้วหัวใจน้องได้ไปเล่นใจน้องแต่แสงตะเวนน่าสวยกันเด่นแต่ใจน้องร้อนสวย หนุ่มเมืองนางดาวไอ้ลำที่ช้ำดวงแดงไอ้นั้นใจแท้ๆสมัยมาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักยวนน้ำตาสาวนั้นร่วงไอ้ไม่ห่วงและสาวเพื่อนละเปล่าไอ้ไม่ห่วงสาวเพื่อนละมา ขอบคุณนะคะ พี่จ๋าสาวลำบากพี่วังละหายนี่ขึ้นมาอยู่ตรงกลางว่ามาว่าเดี๋ยวเอาเลยเขาเจอเพื่อนเลยมันเดียวกันเดียวกันใช่มาหาหรอกอันโทรทัศน์ของเดียวได้ โทรทัศน์ของเดียวได้เด้อใจไอ้บอลเลยเนื้อที่เปล่าเลยน้องเราไม่เคยใจต่างแต่อาการนั้นก็ไอ้ละแต่สายเพื่อนเราเป็นคนนะแต่เช้าลงไปสูงที่ห้องของเรามีหรือว่าของเราบ่มี
เสียง
สุดยอดสุดยอด
ไฟ
สุดยอด
ครับเพียงแค่นั้นพี่น้องครับ
เอาเอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปค่ะ
เปิดแล้วมองไปด้านหลังนะพี่น้องครับกับบริษัททองคูณศรีสุขจำกัด